อ่า
อ่าถ้าคุณครูมีความเข้าความรู้และความเข้าใจเด็กแล้วอ่าในการจัดการเรียนการสอนนี่ ก็เหมือนกับว่าคุณครูเข้าไปอยู่ในในใจเด็กแล้ว
อืม
มันสามารถเชื่อมเชื่อมกันได้แล้ว
มาปรับตัวเอง ว่าจะทำยังไงให้ ให้ให้เด็กชอบครูก่อน แล้วเมื่อเด็กชอบครูแล้ว เด็กก็จะชอบวิชาที่คุณครูสอนเองค่ะ ประมาณนี้
DocKRUmentary สารคดีแบบคุณครูคุณครู
นักเรียนสามารถทำได้
อืม
เพราะว่าคุณครูคล้ายๆคล้ายๆกับว่าคุณครูเป็นเป็นผู้นำแล้วเป็นกระบวนการในการออกแบบให้เขาแล้วเขาเชื่อใจแล้ว
อืม อืม
มันสามารถเชื่อมโยงกันได้เลย เพราะว่า
อืม
ต่อไปคุณครูไม่ต้องมามามาบอกหนูแล้วหนูทำหนูทำเองได้โดยอัตโนมัติอัตโนมัติแล้วอะไรประมาณนี้
อื ม อืม
ในในในความคิดของพี่นะ
อืม
เชื่อเรื่องกระบวนกร อ่า เอาจริงๆ คือเมื่อก่อนน่ะคิดว่าตัวเองสอน สอนเก่งสอนดีแล้วนะ สอนให้เด็กได้ เกรดดี สอนให้เด็กได้ อ่า คะแนนดีๆ แต่พอพี่จุ๋ม ได้มา รู้จักกับก่อการครูหรือมารู้จักคำว่ากระบวนกร พี่จุ๋มปรับทัศนคติหรือปรับกระบวนการของตัวเองเนี่ย มาแบบไม่ไม่เน้นวิชาการจ๋าแต่จะเน้นการสอนยังไงให้เด็กมีความสุขในวิชาที่เราสอนยิ่งเราสอนคณิตศาสตร์เนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่าเด็กกลัว เด็กไม่อยากเข้าใกล้แม้กระทั่งครู
เปลี่ยนแปลงสิ่งแรกเนาะมันแน่ๆแหละเราเปลี่ยนตัวเองก่อน พอเราเปลี่ยนตัวเองได้แล้วเนี่ยจุดแรกเลยที่เราจะมองก็คือเด็ก พอพอเด็กเรามองเด็กว่าเออ ทำไมเขาไม่ร่วมกับเราเลยทำไมเขาไม่เออเขาไม่อินกับเราในเนื้อหาของเรา
อืม
เราก็จะมองตรงนั้นก่อน พอเรามองปุ๊บเนี่ย ทำอะไร หรือวิธีการอะไรจะสามารถซื้อใจเด็กให้ร่วมกับเราได้
อืม
เอ่อเราก็ต้องคิดหลากหลายวิธีการไม่ว่าจะเป็นเกมเป็นเอ่อร้องเพลงหรือกิจกรรมอะไรหลากหลายเลยที่ที่สามารถเอ่อมันเขาเรียกว่าการสร้างพื้นที่ให้เขารู้สึกปลอดภัย อันนั้นเป็นวิธีการที่จะซื้อใจให้เด็กมาอยากเรียนเหมือนเราไปเลือกซื้อสินค้า ถ้าสินค้าไม่สวยไม่งดงามอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะไม่ซื้อเด็กก็เช่นเดียวกันเด็กก็เราก็คิดว่าเหมือนเหมือนเป็นลูกค้าเรา เราก็เลยมองว่าเออเราก็ต้องมีอะไรที่มันหลอกล่อและจูงใจให้เขามาร่วมเรียนในห้องเรียนของเรา
อืม อืม
ก็คือเริ่มอินจากการเข้าร่วมอบรมค่ะที่ได้ไป
อืม
เข้าร่วมอบรมของก่อการครูนะคะทั้งทั้งสามโมดูลที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ ตอนแรกก็ยังยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะคะยังมีการต่อต้านอยู่ในใจลึกๆอยู่ว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ยังไงมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ยังไงค่ะตอนไปก็แอบ
อืม อืม
กระซิบกับตัวเองว่า ไม่ได้
อืม
<laughs> ไม่ได้แน่นอนอย่างนี้
สิ่งที่เราเห็นหรือสิ่งที่มันสะท้อนกลับมาก็คือคุณครูที่อบรมพัฒนากับเราอะ หนึ่งละ มีความสุข บางคน เหมือนว่าไฟมันดับ ไฟมันมอดไหม้ หมดกำลังใจหมดไฟ เราก็เราก็ยังมีความสุขว่าสามารถจุดไฟ ให้คุณครูได้มีพลังมีกำลังใจแล้วเขาสามารถมองเห็นว่าเออ เขายังมีเพื่อนนะ ยังมีพวกเราที่พร้อมที่จะ ทำงานเพื่อเด็กๆนะคะทำงานไปด้วยกันประมาณนี้
ชอบที่สุดก็คือได้นำมาใช้ ได้นำมาใช้จริงๆ ที่สุดก็คือได้ใช้ในห้องเรียนของตัวเอง ก็คือได้มาออกแบบการเรียนรู้ของเราเองนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่กับห้องเรียนจริงๆ ได้มาฟังเด็กๆ
อือฮึ
ได้มาดูภูเขาน้ำแข็งของเขา ได้มาวิเคราะห์การเรียนการสอนของเขาว่าเราจะไปในแบบไหน ทุกวันนี้ก็คือยังมีภาพของ learning curve ที่ยังอยู่ในหัวสมองอยู่เลยแล้วก็ยังยังยังอินอยู่กับ
อืม อืม
authentic learning อยู่นะคะ
อืม
ยังยังอยู่ในสายเลือดอยู่กรีดออกมาน่าจะเป็น
อ๋อ
เรียวโว
<chuckles>
อย่างเงี้ย
ต้องไปบอกอาจารย์เปี๊ยกนะ เออ
เห็นไหมหนูอินจริงๆนะคะ
โอเค
แล้วก็เอาออกมาใช้แม้กระทั่งตอนที่ทำยื่นคอสสามอะค่ะ
ครับ
ก็ยังเขียนแผนออกมาแล้วก็ถามคนอื่นน้องๆที่เข้าร่วมอบรมด้วยกันว่ามันเป็น curve ไหม
อืม
ถามตลอดว่ามันเป็น curve ไหม มันสนุกไหม มันมีช่วงที่มันสนุกไหม มันมีช่วง peak ของของการเรียนรู้แล้วก็
อืม
เขาเด็กๆได้ตกตะกอนการเรียนรู้ไหมค่ะ แล้วก็
อืม
นอกจากที่จะอยู่ในห้องเรียนแล้วก็คือในชีวิตจริงก็
อืม
ที่สุดก็คือการฟัง ฟังมากขึ้นจริงๆ แล้วก็เข้าใจตัวเอง รู้ตัวเองว่าเราเราเป็นยังไงอยู่สภาวะจริงๆ เราเป็นยังไง แล้วก็สภาวะคนอื่นจริงๆเป็นยังไง
อืม
มันก็เลยเป็นจุดที่เชื่อมแล้วทีนี้มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนเลยห้องเรียนเราก็เลยมีแต่ความสุขเด็กก็ชอบเด็กก็สนใจ
อืม
ถ้าเด็กมีความสุข ตัวครูเองสุขยิ่งกว่า ถ้าเด็กเรียนแล้ว เขาเรียกอะไร พอครูสอนไปปั๊บ พอครูหันหน้าไป เหมือนจะอธิบายแล้วเด็กหลอยหนี <laughs> หนีออกจากห้อง <laughs> อันเนี้ยมันเหมือนกับว่า เขาไม่อยากเข้ามาเรียนหรือเขาไม่มีความสุขในวิชาที่เราสอนเนี้ยค่ะ พี่จุ๋มเลยคิดว่าเมื่อก่อนตอนแรกๆพี่จุ๋มนั่นอยู่นะเด็กเด็กไอ้ที่มันท่องสูตรคูณไม่ได้หรือแม้กระทั่งมันบวกเลขไม่ได้ มันก็ชอบชอบบอกว่า ครูครับขออนุญาตเข้าห้องน้ำครับ แต่พอเหมือนเราปรับวิธีการปรับกระบวนการแล้วแม้กระทั่งแบบหมดเวลาแล้วลูกไปได้แล้วเดี๋ยวคุณครูคาบต่อไปเดี๋ยวเขารอ จนแบบได้ไล่ หรือหรือว่ามีมีห้องอื่นเข้ามาต่อคิวแล้วเพราะว่าพี่จุ๋มนะจะสอนอยู่ในห้องคณิตศาสตร์ใช่ไหมคาบต่อไปก็จะมีห้องอื่นมารอ จนรอจนแบบครูครับหมดเวลาแล้วครับ ถึงคาบห้องพวกผมแล้วครับอะไรประมาณนี้ค่ะพี่จุ๋มเรียกว่าความสุขของเด็กก็เหมือนเป็นความสุขของครูค่ะ
เป็นความสุขเดียวกัน
อืม
ใช่ร่วมกัน
อืมโว้ดีมาก